กลัวจนตัวสั่น กลัวจนหัวหมุน กลัวจนตัวยืด กลัวจนต้องเต้น แต่สิ่งนี้ทุกคนไม่ต้องกลัว เพราะนี่คือเสื้อ I'm Noob เวอร์ชันฮาโลวีน ใส่เองกลัวเองนักเลงพอ จำหน่ายเฉพาะช่วงฮาโลวีนภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ปกติลดทันที 5% ที่ Shopee ที่ร้านไวบออนที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับ ได้เวลาแห่งการตัดไม้ทำลายป่ากันอีกรอบหนึ่ง ป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์นั้นถูกเราตัดไปหมดแล้ว อัปเดตมาใหม่นี้มีป่าฮาโลวีนอยู่ขวามือ เหมือนจะเป็นลูกอม ตัดต้นไม้แล้วได้ลูกอมใช่ไหม มีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ <laughs> มีอันนี้เป็นฮาโลวีนที่เปิด อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือด่านฮาโลวีน อันนี้โซน World 4 World 4เราเปิดหรือยังเปิดแล้ว อันนี้ที่ spin อันเก่า แล้วก็อาวุธใหม่ อาวุธฮาโลวีนครับ อาวุธที่ดีที่สุด 5.2 billion 359 เดี๋ยวนะ ที่เรามีอยู่ 33 billion ของเราดีกว่าครับ อันนี้ 5.2 แต่ดาบสวยอ่ะ โซนใหม่มีอีกไหม ครั้งก่อน 4 โซนเหมือนเดิมฮะ Frozen ยังอยู่ในโซนเดิม แสดงว่าอัปเดตมาเฉพาะฮาโลวีน ส่วนอันนี้คือหีบสมบัติฮาโลวีน 145 Robux อยู่นะ ถ้าเกิดเปิดอันเดียว คืออะไรยังไง 145 Robux เปิด 1 อัน ข้างในมีอะไรอ่ะ มี mythic legendary epic แล้วก็ secret โอ้ย1ใบ145 Robux เลยเหรอ อ่ะ เปิดมา ได้เป็น Giant ครับ Giant ดาบ Giant 733%ดีกว่าเดิมด้วย 150%ไม่ใช่ 150% 105% ของอาวุธที่ดีที่สุด ก็แสดงว่าดีกว่าอันนี้ ดีกว่าค้อนอันนี้ ซึ่งเป็นดาบอันนี้ เพิ่มขึ้นมาอีก 5%แต่ว่าพื้นที่ได้ดีกว่าครับ area ได้ดีกว่า speed พอๆกัน ถ้ามาอัปเกรดล่ะ ตอนนี้ใส่อันนี้อยู่ มาอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดขนาดได้ อัปเกรด อ๋อ เพราะว่าเก็บพลังจากอาวุธอันนู้น ก็เลยอัปเกรดได้เฉพาะขนาดกับ speed เอา speed ก่อนได้ไหม speed 1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน 15 ล้าน 30 ล้าน 100 ล้าน แล้วก็1 billion ไม่พอแล้ว แล้วก็ตรงนี้คืออีเวนต์ฮาโลวีนไป ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อีเวนต์ครับ <laughs> ไม่ได้เป็นโซนเหรอ เป็นของ อันนี้คืออาวุธอีกครับต่างหาก มี 45% 35% 17% 2% 0.05% ใช้ลูกอมเปิด อ๋อ ลูกอมได้มาจากด่านปกติใช่ไหม อันนี้คือใช้ลูกอมซื้อได้เลย บวก 500% จากขวาน โอ้ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย มี candy potion อันนี้เพิ่ม candy ซื้อด้วย Robux ได้ 7 Robux candy tier 1 อ๋อ นี่คือซื้อลูกอม เพื่อเอามาซื้อของตรงนี้ แล้วก็อันนี้ไม่พอก็ซื้อลูกอมมาอีก 100 ลูกอมมาซื้อของได้ โอเค แล้วก็ซื้อตรงนี้คูณ2 candy มา 59 Robux นึกว่าเป็นโซนฮาโลวีน โอ้ คูณ5 candy 289 Robux ลูกอมก็จะมากขึ้น นะครับ คูณ 10 แค่นี้เอาแค่นี้ก่อนครับผมใจเย็นๆอ่ะลองไปดู น่าจะต้องเล่นโซนปกติใช่ไหม อันนี้คือ spin มีอันนี้อยู่เป็นไซส์มีอาวุธที่ดีที่สุดเขาก็เขียนว่า OP ทุกอย่างเลยนะทุกอย่างในเกมนี้คือ OP หมด อ๋อใช่น้ำยาน้ำยาน้ำยา ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงไหนนะตรงนี้ item น้ำยาน้ำยาจำเป็นมากเพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น ซื้อมา5ขวด มันจะเปลืองตรงนี้นี่แหละ มันใช้ได้แค่2นาทีนะฮะ1ขวดใช้ได้แค่2นาทีแต่ว่ามันทำให้เราเล่นได้เร็วขึ้นมากๆอันนี้579 Robux อันนี้เพิ่มอะไรนะ อันนี้คือเพิ่มจำนวน wood ที่ได้ แล้วก็อันนี้คือเพิ่ม damage 719 Robux ครับผม5ขวด แล้วก็น้ำยาเดินเร็ว walk speed มี4ขวดที่ต้องซื้อ อ่ะ229อย่างละ5ขวดใช้ทีละขวดใช้แบบอย่างประหยัดคุ้มค่าที่สุดสรุปโซนฮาโลวีนไม่มีจริงๆใช่ไหม โอเคไป เล่นในโซนปกติ นี่คือโซนน้ำแข็งโอ้โหดาบ พลังดีที่สุดจากอันที่ใช้อยู่อ๋อเป็นต้นไม้เหมือนต้นคริสต์มาสแต่มันฮาโลวีนนะ ใช้น้ำยาไปอย่างละขวด เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิอันนี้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 อ๋ออันนี้น้ำยาเพิ่ม โอ้โหโอ้โห ดูครับดูการตัด ดูการตัดซะก่อนได้ลูกอมตรงไหนเนี่ยลูกอมอยู่ไหนลูกอมอยู่ขวามือบนโอเคตัดต้นไม้อันนี้ได้ลูกอม โอ้อันนี้ตัดยากอันนี้ตัดยากตอนนี้เลเวล14นี่ไงลูกอม อ่ะต้นไม้ตรงกลางตรงนี้ตัดยาก เราเก็บหีบสมบัติหาอาวุธที่ดีที่สุดก็คือเราใช้ดาบอันนี้นี่แหละแต่ว่ามันจะดีขึ้นถ้าเกิดเราได้อาวุธที่ดีกว่า โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนดาบต้นตรงนี้ตัดยากมาก เราต้องเลเวล18เพื่อจะเปิดหีบสมบัติอันนี้ เลเวล18ให้ได้ก่อนที่น้ำยาจะหมด เดี๋ยวเขาไปเก็บลูกอมตรงนู้นเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนอีกนิดเดียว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 18ดูครับน้ำยาเพิ่งจะใช้ไปเมื่อกี้มาดูอีกทีหนึ่ง หมดแล้วอ่ะเร็วมาก เร็ว19ได้หีบสมบัติมา4อัน ตรงนี้ อันนี้คือ speed ปกติ damage ปกติทุกอย่างปกติจะเป็นแบบนี้ แต่เก็บลูกอมได้นะไว้ฟาร์มลูกอมได้โอ้เดินช้ามากอ่ะได้มา4ใบหีบสมบัติ มาเปิดก่อน เปิดเลย จริงๆอันเล็กๆนี่ลบทิ้งไปให้หมดเลยก็ได้นะ4ใบสุดท้ายอันนี้ ต้องลุ้นอันนี้นี่แหละ700กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่า Legendary สีส้ม 781% โอเคดูสิ พลังเป็นยังไง พลังก็ยังสู้อันนี้ไม่ได้ฮะใจแอนอันนี้ ซึ่งอันนี้ก็ดีที่สุดอยู่ดีอ่ะลูกอมที่ได้มาก็คือซื้อตรงนี้ใช่ไหม มีเวลา12วัน เอามาซื้อตรงนี้ได้ซื้อได้อันหนึ่งเรามีอยู่700อันนี้คือ 150,000 150,000คือซื้อ King Dragon X บวก 500% คือมันดีมากเลยนะแต่ว่า 150,000ครับผม <laughs> ถ้าตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ลองเปิดดูหนึ่งอัน ได้อะไร โอ้ ใจแอน เป็นอันธรรมดาเมื่อกี้ โอ้ อ๋อ 150% จากอาวุธที่ดีที่สุด ดีกว่าอันนี้ครับ แต่ว่าเป็น Legendary อันนี้เป็น Epic อ๋อ แสดงว่าตรงร้านตรงนี้ ถ้าเกิดเราเปิดด้วย Robux ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้เพราะว่าต้องเป็นลูกอมเท่านั้น อันนี้คือต้องซื้อ tier 3 145 Robux จะได้ลูกอมมาเท่าไหร่ อ๋อ 3,200 โอ้ยซื้อได้ ถ้าอันนี้ล่ะ อันนี้ 1,439 Robux ผมอยากลองอันเนี้ย ลองนี้ดูก่อนก็ได้ โอ้ 70,000 กว่าเอง ยังไม่ถึง 150,000 ครับ ก็คือ 1,439 Robux คือได้ 70,000 ก็เป็น 140,000 เอามาอีกอันนึง โอ้โห เพื่ออันนี้ซื้อเลย เรียบร้อย อ่าฮะ มาลุ้นเปอร์เซ็นต์ 974% ครับ King Dragon Axe ดีที่สุดแน่นอน King Dragon Axe บวก 500% จากอาวุธที่ดีที่สุดครับ ได้อันนี้มาเมื่อกี้ยังเหลืออยู่ก็มาซื้ออันนี้ อือฮึ ซื้อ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 แล้วเปิดอันนี้มา5อันเปิดมา10อัน เปิดอเผื่อจะมีอันที่ดีกว่า ใจแอน ใจแอน อือฮึ มันต้องเป็น Secret อาจจะมีลุ้นว่าดีกว่าอันเมื่อกี้ถ้าเป็น Secret แต่ถ้าไม่ใช่ Secret ก็โอ้ Mythic 2% ได้ Mythic มาดีกว่าไหม Mythic ก็เกือบจะดีกว่าครับ 250% จากอาวุธที่ดีที่สุด เอาเมื่อกี้มาลองใช้ดูก่อน อัปเกรด อัปเกรดอันนี้ อัปเกรด speed อือฮึ โอเคครับ speed เต็มที่ World 4 มา โอ้โห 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 สุดยอดแห่งขวาน ใช้น้ำยาไป อย่างละขวด อย่างละขวด อือฮึ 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 อย่างละขวด โอ้โห โอ้โห ตัดป่าแบบลื่นๆ นอนตัดได้เลย <laughs> มันเดินเร็วไม่ได้ เดินเร็วแล้วล้มอ่ะ ไปตรงกลางดีกว่าครับ อือฮึ ตรงนี้เก็บเงิน เร็ว16 เร็ว17 แป๊บเดียว เก็บเลเวลเร็วมาก โอ้โห 500% จากอาวุธที่ดีที่สุดอะ เรียบร้อยครับผม นี่คือ speed ปกติ พลังปกติ ก็ยังใช้ได้นะ เดินไม่เร็วด้วย ดูทัน 5 อันอันนี้ ใจแอน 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 ขอ secret หน่อยสิ secret mythic เมื่อกี้ secret มีไหม secret secret ไม่มี ดูพลังหน่อยสิ พลัง อันนี้คือเก็บพลังจากอันที่ดีที่สุด เก็บพลัง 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 ก็คือเก็บพลังมาจากอันก่อนหน้านี้ก็คืออันนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ เก็บพลังมาจากอันนี้ฮะ 33 billion เนี่ย แล้วก็คูณ 500 ไป ดู secret หน่อย 0.05% อาจจะดีกว่าอันที่เรามีอยู่ ถ้าได้นะ เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก อ๋อบวก 380% เห็นแล้วเมื่อกี้ สรุปอันที่ซื้อได้ในราคา 150,000 ลูกอมเนี่ยดีที่สุดฮะ นี่ไงบวก 310% สู้อันนี้ไม่ได้อันนี้ดีกว่าครับอันนี้ที่สุดเลยฮะอันนี้ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ <laughs> อัปเกรดหน่อยอัปเกรดอันนี้อัปเกรดขนาด เรียบร้อยครับผม อันนี้อัปเกรด speed ไปอีก1 billion เรียบร้อย ไปลองในด่านปกติสิมันมืดด่านเมื่อกี้ลองด่านแรกดีกว่า ในป่าปกตินี่ ปุ๊บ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 ถ้าอย่างนั้นเก็บลูกอมจากโซนแรกดีกว่าไหมเท่ากันน่ะเก็บลูกอมโซนแรกดีกว่า ง่ายกว่าง่ายกว่า ต้นไม้บางกว่าฮะ อ่ะน้ำยาเก็บไว้เอาไว้ใช้รอบหน้ามันเปลืองแพงด้วย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ